นะครับ นอกจาก วันเปิดวันที่ 25 ธันวาคมนะครับพิธีเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราจะมีกิจกรรมพิเศษที่จัดขึ้นในปีนี้ในวันที่ 29 ธันวาคม 2558 นะครับจะเป็นเรื่องของการจัดขบวนเรือโบราณ แสดงวิถีชีวิตของชาวบ้านที่อยู่ลุ่มลำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เนื่องจากสิงห์บุรีเนี่ยก็เป็นเมืองลุ่มเจ้าพระยาจังหวัดหนึ่งนะครับในอดีตเนี่ยวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยก็อาศัยการคมนาคมเดินทางสัญจรไปมานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือว่าทางพระสงฆ์ก็ได้ใช้การบิณฑบาตทางน้ำเนี่ย การใช้พาหนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการใช้เรือนะครับ ในการใช้เรือนี่ก็จะมีเรือหลายประเภทด้วยกันนะครับในการจัดปีนี้เนี่ยทางจังหวัดสิงห์บุรีก็ได้จำลองขบวนเรือโบราณนะครับซึ่งเคยแสดงถวายต่อหน้าพระที่นั่งถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับใน เมื่อครั้งท่านเสด็จไปพระราชดำเนินที่ทุ่งมะขามหย่องที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก็จะมีการจำลองขบวนเรือโบราณในประเภทต่างๆมาแสดงในลำน้ำเจ้าพระยานะครับซึ่ง จะเป็นจุดที่ สวยที่สุดนะครับในจังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยลำน้ำเจ้าพระยาในที่จะนำขบวนเรือโบราณมาร่วมแสดงเพื่อเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในงานเทศกาลกินปลาประจำปีนี้ครับ
จำนวนเท่าไหร่ครับ
มีประมาณ132 ลำครับแล้วก็นอกจากขบวนเรือโบราณนี้ก็จะมีการ ขับเสภาในขบวนเรือด้วยนะครับก็จะได้รับเกียรติจาก ศิลปินซึ่งเป็นชาวจังหวัดสิงห์บุรีคืออาจารย์ธนิตศรีกินดีนะครับก็จะมาร่วมขับเสภาอยู่ในขบวนเรือด้วยครับบริเวณลำแม่ลาเนี่ยคือในสภาพแวดล้อมของ ลำน้ำนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรมีแหล่งอาหารมี สภาพระบบนิเวศเนี่ยซึ่งทำให้ปลาเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตอยู่ในลักษณะที่แตกต่างไปจากลำน้ำอื่นๆนะครับก็จะทำให้การเนื้อปลาเนี่ยเมื่อ นำมาทำเป็นอาหารนี่ก็จะมีรสชาติที่แตกต่างแล้วก็พิเศษกว่าที่อื่นนะครับ ใน จังหวัดสิงห์บุรีนี่ก็ได้มี แนวทางที่จะพัฒนาจังหวัดโดยการฟื้นฟูอนุรักษ์ พันธุ์ปลาแม่ลานะครับก็จะมีการที่จะ พัฒนาพันธุ์แล้วก็จะส่งเสริมการขยายให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ย เนื่องจาก สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะครับก็ทำให้พันธุ์ปลาลดลงนะครับเราก็พยายามที่จะให้มีการทำให้มากขึ้นนะครับในเรื่องของพันธุ์ปลาอนุรักษ์แม่ลาครับ
สถานที่จอดรถนะครับที่จะรองรับนะครับท่านครับ
ก็เรามีจัดไว้นะครับบริเวณงานนี้ก็จะมีที่สนามกีฬา ของจังหวัดนะครับก็คือ ของสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็อีก จุดหนึ่งก็คือโรงเรียนสิงห์บุรีครับซึ่งอยู่ใกล้ๆบริเวณศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีก็คาดว่าจะมีจำนวนมากเพียงพอที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมงานในปีนี้ครับช่วง ย่ำค่ำสนธยายามอาทิตย์อัสดงนะครับก็ประมาณสัก5 โมง 4 โมง 5 โมงครับก็จะเริ่มจัดขบวนแล้วก็หลังจากขบวนเสร็จก็จะมีการมาขึ้นบริเวณที่ศาลากลางจังหวัดหลังเก่าแล้วก็จะมีกิจกรรมต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ แข่งขันตะกร้อลอดบ่วง
ท่องเที่ยวมาเที่ยวสิงห์บุรีกันเยอะๆครับ
ตำนานแม่โขงหัวป่าซึ่งเป็นอาหารตำรับอาหารข้าวหวานที่เคย จัดถวายพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเมื่อท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเยี่ยมราษฎรที่จังหวัดสิงห์บุรีหลายครั้งนะครับ แล้วก็ในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับในเรื่องของท่องเที่ยววัดสำคัญสำคัญซึ่งมีอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะมาไหว้ได้ทั้ง วัดพระนอนวัดพระนั่งที่วัดพิกุลทองนะครับแล้วก็วัด พระยืนซึ่งเป็นวัดพระโชติการามซึ่งเป็นวัดที่สำคัญนะครับตั้งแต่ในอดีตมานะครับ